ตอนที่ 19 คนน่าสงสาร แม้พระอาทิตย์จะเพิ่งโผล่พ้นขอบฟ้ามาทักทาย ร่างอวบบนเตียงก็รู้สึกตัวตามความเคยชินนานแล้ว นาฬิกาหัวเตียงบอกเวลา 6:05 น.น้อยหน่าเรียกสติในช่วงสลึมสลือ ใช้มือถูตาก่อนจะค่อยๆขยับตัวไปทางซ้าย แอบดูคนที่ปูผ้าห่มนอนอยู่ข้างเตียง พรีมรตาในชุดนอนกางเกงขายาวที่น้อยหน่าให้ยืมยังคงหลับสนิท เสียงหายใจสม่ำเสมอทำให้คนอวบเบาใจที่จะตั้งใจแอบดูเจ้าหญิงนิทราได้ ร่างสูงเพรียวนอนหงาย มีผ้าห่มอยู่สูงเพียงหัวเข่า มือประสานกันอยู่หน้าท้อง ขนตายาวรับกับใบหน้าเรียว พรีมรตาดูงามจนคนแอบดูอดเม้มปากไม่ได้ น้อยหน่าให้พรีมอาบน้ำและนอนค้างที่ห้องหลังจากตกลงกันเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ตกลงกันได้ว่าน้อยหน่าจะให้โอกาสทุกคนที่เข้ามา พรีมรตาก็เช่นกัน มันอาจจะดูโหดร้ายต่อหัวใจน้อยหน่าที่สลักชื่อของพรีมรตาไว้แล้ว แต่มันอาจจะเป็นการดีที่จะพิสูจน์ความรักด้วยการเริ่มต้นอย่างแท้จริง น้อยหน่าและพรีมข้ามขั้นตอนไปหน่อยจึงต้องค่อยๆกลับไปที่จุดออกตัวใหม่เพื่อให้เข้าใจกันและกันมากขึ้น <sighs> จะงอนเขาก็ต้องให้ได้อย่างน้อย7 วันนะอีนา คิดแล้วน้อยหน่าก็ถอนหายใจยาวไม่รู้จะทนใจแข็งได้นานสักเท่าไหร่ เอะอะก็แพ้ทางพรีมรตาตลอดเวลา ความรักครั้งนี้มันน่ากลัวจริงๆ หลังย่องออกจากห้องนอนน้อยหน่าบุกไปที่ห้องครัวขนาดใหญ่ของบ้านเมื่อดื้อดึงจะปรุงอาหารเช้าเองแม่บ้านประจำ2 คนชื่อป้าแดงและป้าอาจจึงอาสาเป็นลูกมือให้ น้อยหน่าเตรียมเครื่องออกมาทำแฮชบราวน์สายตาชำเลืองมองแม่บ้านทั้งสองที่ปรุงไข่ดาวและไส้กรอกเลือดทอดเป็นพักๆเมื่อเห็นว่าทั้งสองเป็นมืออาชีพถึงไม่ถนัดอาหารฝรั่งแต่ก็เบาใจได้ หลังปรุงของทอดเสร็จน้อยหน่าจึงขอให้คนหนึ่งย่างมะเขือเทศและเห็ดส่วนอีกคนต้มถั่วแดงซอยเครื่องไว้เพื่อทำอาหารอีกชนิด น้อยหน่านำมันฝรั่งอย่างดีที่ขูดเสร็จมาผสมกับเกลือและแป้งแล้วนำไปนึ่ง ระหว่างพักมันฝรั่งให้เย็นแม่ครัวมือฉมังจัดการปรุงเมนูของโปรดของแม่บุญธรรมต่อโดยการผัดเบคอนหอมหัวใหญ่ไส้กรอกเติมเครื่องปรุงรสได้แก่น้ำตาลมัสตาร์ดเกลือพริกไทยเทมะเขือเทศกระป๋องและถั่วแดงต้มสุกลงไปแล้วเคี่ยวไฟอ่อนไปเรื่อยๆก็จะได้เบคบีนสีแดงอ่อนน่ารับประทาน จากนั้นแม่ครัวตัวอวบก็หันมาจัดการแฮชบราวน์ที่พักไว้ น้อยหน่ากดแม่พิมพ์ใส่มันฝรั่งปรุงรสที่เย็นแล้วนำไปนาบกระทะให้เป็นสีน้ำตาลสวยงาม ไม่ลืมจะสอนสูตรเด็ดต่างๆให้กับแม่ครัวรุ่นป้าที่คอยชวนพูดคุยเรื่องตลกแกมลามกตลอดเวลาทำอาหารเสียงหัวเราะของหนึ่งสาวกับอีกสองแม่ครัวที่ไม่สาวแล้วดังออกไปถึงห้องโถงจนอลิซาเบธต้องแวะลงมาดู ดูท่าจะเข้ากันได้ดีกับแม่บ้านนะลูก อาร์ตี้ทั้งสองทำเอาหน่าขำไม่หยุดเลยค่ะมาม้า น้อยหน่าตอบอลิซาเบธพร้อมกับปาดน้ำตาไปด้วยเพราะหัวเราะมากเกินไป เอาไว้หนูแต่งงานแม่จะยกอาจกับแดงให้ไปทำอาหารให้ทาน หุยใจดีจังเลยค่ะแต่หน่าว่าจะไม่แต่งแล้วหน่าจะเกาะมาม้ากินไปจนแก่เลย เชื่อไม่ได้หรอกจ้ะ แม่มีลางสังหรณ์ว่าจะได้อุ้มหลานเร็วๆนี้แหละ น้อยหน่าทำหน้าแคลงใจไม่ได้แคลงใจมารดาแต่เป็นแคลงใจตัวเอง ไม่แน่หรอกอาจจะเป็นตามที่มามานึกทว่าคนปากหนักไม่ยอมรับง่ายๆหรอก เอไม่น่าจะใช่หน่านะม้าคิรินไปทำใครท้องหรือเปล่า อ้าว โยนขี้มาซะงั้น เจ้าของชื่อชายหนุ่มคิรินเดินลงตามมาพอดีได้ยินแล้วถึงกับโวยวาย เขาจะไปมีเวลาทำสาวที่ไหนท้องกันมัวแต่ยุ่งวุ่นวายอยู่กับการหาเงินรีบกลับบ้านแล้วก็มาหาแม่ตลอด365วันต่อปีบางทีตอนอาบน้ำต้องแอบดูไอ้หนูตอร์ปิโดของตัวเองว่ามันไม่ได้ใช้งานมาแล้วมันแอบฝ่อลงไปเหมือนที่น้อยหน่าแช่งหรือยัง เถอะลูกน้องพรีมจะลงมาแต่แม่ไล่ให้ไปอาบน้ำก่อน น้อยหน่ารับคำอลิซาเบธเธอล้างมือจงใจใช้มือรองน้ำเต็มอุ้งฝ่ามือแล้วก็หันหลังไปสลัดน้ำใส่หนุ่มผมแดงที่ยืนเป็นยักษ์วัดแจ้งขวางอยู่หน้าประตูทันที คนไหวพริบดีอย่างน้อยหน่าเมื่อคิรินตกใจที่ถูกสาดน้ำแล้วเผลอเปิดทางเธอก็รีบวิ่งหางชี้ขึ้นบันไดปล่อยให้ยักษ์ผมแดงที่คิดจะวิ่งตามขึ้นมาเตะได้แต่ชี้หน้าด่า ฝากไว้ก่อนนะฮันน่าแล้วรีบลงมากินข้าวล่ะ อย่าให้รู้ว่าไปพยายามคืนดีกันในห้องน้ำ โอ๊ยอย่าหยิกคิรินสิมาม้าก็มันจริงนี่นา ไอ้น้องลามก ขอให้ไข่ฝ่อ ด่าแล้วคนจริงอย่างน้อยหน่าก็วิ่งหางจุกตูดไป คิรินได้แต่มองตามอย่างคาดโทษ ส่วนอลิซาเบธผู้เป็นแม่ก็เพียงยิ้มแล้วส่ายหัวไปมา ลูกๆของอลิซาเบธนั้นชอบเล่นกันเป็นเด็กๆตลอด แม้ว่าจะโตจนทำงานเป็นหัวหน้าคนแล้วก็ตาม คิดไปคิดมาก็คิดถึงบ้านที่มีแต่เสียงหัวเราะและรอยยิ้ม เมื่อครั้งที่คีรายังสุขสบายเหลือเกิน หวังว่าความสุขในตอนนั้นจะกลับมาอีก กลับมาเป็นเหมือนเดิม อย่างที่คีราฝากฝังไว้ หนูอยากให้ทุกคนมีความสุขนะหม่าม้า หนูจะมองลงมาจากท้องฟ้า ดูทุกคนที่กำลังหัวเราะแล้วก็ยิ้ม มีความสุขเผื่อหนูด้วยนะ หญิงสาววัยกลางคนปาดน้ำตาที่คลอเบ้า ออกไปมองท้องฟ้ายังสวนข้างบ้าน มองแม้ว่าจะไม่เห็นคนที่อยู่บนนั้น แต่อลิซาเบธก็มอง เพราะเชื่อว่าคีรากำลังมองมาเช่นกัน แม่คิดว่าเร็วๆนี้ สิ่งที่คีราหวังก็จะเป็นจริงแล้วนะลูก เอาใจช่วยหนูพรีมด้วยล่ะ ด้านคนจริงที่เพิ่งวิ่งหนีขึ้นห้อง กลับต้องชดใช้กรรมในการกลั่นแกล้งผู้อื่น น้อยหน่ายืนกลืนน้ำลายที่ทะลักออกมา เนื่องจากภาพโคตรเซ็กซี่ตรงหน้า ตอนนี้ยืนอยู่ตรงนั้นได้หลายนาทีแล้ว ภาพนี้ช่าง ขาว เนียน น่าสัมผัส ภาพของเจ้านายสาวกำลังอาบน้ำอยู่ใน shower มันชัดเจนแจ่มแจ้งไปเสียทุกสัดส่วน โดยว่าคนที่กำลังอาบน้ำไม่ได้ปิดประตู ซ้ำยังเปิดอ้าซ่าไว้ เหมือนพรีมรตาจงใจจะโชว์ให้ใครสักคนดู ใครสักคนที่ว่าก็ตั้งใจดูซะเหลือเกิน น้อยหน่าจ้องห้องกระจกโปร่งใสสำหรับอาบน้ำที่มีความขาวเนียนพุ่งออกมาแทบจะกระแทกตาเธอบอด หุ่นสูงชะลูดแต่ก็เว้าตามความเป็นหญิง ผิวขาวราวไข่ปอก ไม่มีแม้แต่ตำหนิเล็กๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก้อนนูนสองก้อนตรงช่วงอก มียอดสีชมพูนวลเนียนน่าสัมผัส และยังมีสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่น่าหลงไหลนั่นอีก มันทำให้น้อยหน่าไม่สามารถละสายตาได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว ใช่ว่าไม่เคยเห็นพรีมรตาโป๊เปลือย แต่ไม่เคยเห็นในที่แจ้งแบบคมชัด Full HD ขนาดนี้ สติ อีนา สติ ฮู ภาพพรีมรตาหันหลังก้มลงไปถูข้อเท้าของตัวเองทำเอาน้อยหน่าใจสั่นตุบตับอยากวิ่งเข้าไปจับทำผัว ไม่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 สติ สติ สติ น้อยหน่าพยายามสูดหายใจเอาลมเข้าปอดเพื่อจะได้เรียกสติ ยังไม่ทันจะได้หายใจออกคนที่หันหลังอยู่พลันหันหน้ามาให้เห็นชัดเจนกว่าเดิม ข้างหลังว่าสวยแล้ว ข้างหน้าแม่เอ๋ย ชัดแจ่ม แจ้ง มาอาบน้ำสิจ๊ะเดี๋ยวพรีมถูตัวให้ ไม่เรียกเปล่าพรีมรตายังเปิดประตู shower ออกมายืนยั่วยวนอีกด้วย ขาที่กำลังจะก้าวไปตามเสียงเรียกอันหวานหูของน้อยหน่าชะงักเมื่อได้สติขึ้นมาน้อยหน่าไม่รู้จะทำอย่างไรดีรู้สึกเหมือนกำลังมีนางมารและนางฟ้าตบตีกันอยู่ข้างหูตัวเองฝั่งหนึ่งบอกว่าอย่าไปเชียวนะไหนว่าโกรธ7 วันต้องใจแข็งให้ได้ ฝั่งนางฟ้าว่าส่วนฝั่งนางมารดันกระซิบเสียงดังว่าขาวขนาดนี้ไม่เข้าไปก็โง่แล้วไหนจะเอวคอดๆนั่นอีกจัดการท่ากรรไกรเอาขาเกี่ยวไว้คงจะแซบไม่ลืม คนดีมามะ เรามีเวลาทำกันหลายท่าเลยพรีมมีท่าใหม่ด้วยนะ สายตาพรีมรตาว่าพลางจับจ้องคนตัวอวบส่วนมือเรียวทั้งสองข้างก็ลูบสองเต้าของตัวเองไปมาอย่างเชิญชวนเต็มที่ มาสิจ๊ะ เดี๋ยวพรีมถอดเสื้อผ้าให้ น้อยหน่ากลืนน้ำลายตัวเองอย่างยากเย็นลงคอขาก้าวไปข้างหน้าราวกับโดนสะกดจิตแต่เท้าซ้ายเจ้ากรรมดันเตะเข้ากับขอบเตียงแรงเจ็บเล็กน้อยที่เท้าทำให้เธอเรียกสติกลับมาจากมนต์สวาทของพรีมรตาได้ทันที ค่ะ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 คุณพรีมอาบเลยค่ะ หนาลงไปกินข้าวแล้ว นาหิว น้อยหน่าพูดเสียงดังเหมือนจะตะโกนเตือนตัวเองไปในตัวไม่ให้ก้าวลงไปในหลุมกับดักนั่นเธอรีบหมุนตัวฟูเทิร์นแล้ววิ่งลงไปห้องรับประทานอาหารไม่สนใจเสียงทักทายของพี่ชายและเพื่อนๆซึ่งเดินออกมาเจอตรงทางเดินพอดี ถึงห้องโถงก็รีบนั่งจุมปุกลงเอามือตบหน้าอก พูดพึมพำอยู่คนเดียว ตายตายตายเช้าวันแรกก็เกือบไม่รอดแล้ว สติอีนาสติสติสติโอมสติจงมา ภาพของน้อยนาทำเอานัดดนัยตกใจจนรีบไปเรียกคิรินออกมาดูเผื่อว่าจะเป็นซึมเศร้าหรืออะไรขึ้นมา ฝ่ายจิตแพทย์หนุ่มผู้เตรียมพร้อมอยู่แล้วถึงกับพุ่งตัวออกมารักษาคนไข้ ด้วยการคว่ำน้ำเย็นหนึ่งกะละมังซักผ้าใส่หัวน้อยนา น้อยนากรีดร้องออกมาทันทีเรียกชื่อของคิรินแล้วทันใดนั้น ความชุลมุนโกลาหลพัลวันก็เกิดขึ้นในห้องรับแขก สงกรานต์ในต้นฤดูหนาวได้เริ่มขึ้นโดยมีณัฐดนัยวิกตอเรียและสุทธิรักษ์ร่วมด้วยเพราะว่ากะละมังที่คิรินเอามานอกจากจะสาดน้อยหนาแล้วก็ยังแบ่งปันสาดคนอื่นจนไม่มีส่วนไหนของใครที่แห้งเลย ถึงจะอาบน้ำแล้วแต่อย่างไรก็ตามนักรบก็ย่อมต้องเป็นนักรบ เมื่อมีคนก่อเหตุสงครามจึงได้อุบัติขึ้น <sighs> หมดกันมื้อเช้าของฉัน เจ้าของบ้านอย่างอลิซาเบธได้แต่เฝ้ามองเหล่าผู้กล้าทำศึกกันอย่างเอาเป็นเอาตายณบริเวณห้องโถงไม่มีใครสนใจโซฟาหลุยและพรมขนแกะที่เปียกเละเทะต่างคนก็ต่างวิ่งหาอุปกรณ์รองน้ำแล้วเอามาสาดกัน ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามื้อเช้าตอน 7 โมงคงต้องเลื่อนเป็น 8 โมงครึ่งอย่างเลี่ยงไม่ได้เหล่าผู้คร่ำวอดในวงการรบกลุ่มนี้เคยเล่นสงกรานต์กันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงตี 2มาแล้วเมื่อตอนกลับมาเมืองไทยพร้อมกันครั้งแรก ด้านล่างวุ่นวายบนบ้านกลับไม่รู้อะไรพรีมรตาทำแผนการอ่อยขั้นแรกไม่สำเร็จก็หัวเสียอยู่บ้างจึงรีบลงมาจากห้องเพื่อดำเนินการอ่อยขั้นต่อไปแต่นักธุรกิจโรงแรมต้องอึ้งทึ่งกับสภาพของ หมูน้อยเปียกน้ำที่เรียกได้ว่าน้อยหน่าเปียกจนไม่เหลือที่แห้งบนร่างกายพรีมทึ่งกับคนบ้านนี้เหลือเกินอายุปูนนี้ก็ยังเล่นสาดน้ำกันแถมยังเล่นอย่างเอาเป็นเอาตายซะด้วยซึ่งจริงๆก็ว่าไม่ได้เพราะคนที่ทุ่มทุนที่สุดไม่ใช่ใครคนอื่น หมูน้อยของพรีมรตานั่นเอง ไม่รู้ว่าน้อยหน่าไปลากสายยางรดน้ำหน้าบ้านมาตอนไหนกลุ่มคนคลั่งทั้งห้าเห็นน้อยหน่าแอบโกงจึงย้ายฐานการรบจากห้องโถงไปเป็นลานจอดรถหน้าบ้านพร้อมกับดึงสายยางและท่อรดน้ำต้นไม้มาทำศึกกันต่อ หนูพรีมมานั่งกับแม่ก่อนลูกระวังจะลื่นล้ม พรีมรตาเดินเข้าไปหาอลิซาเบธที่ทำหน้าตาเฉยชาเหมือนกับชินแล้วกับความบ้าบิ่นของลูกและเพื่อนๆ อลิซาเบธสั่งให้แม่บ้านและคนทำความสะอาดมาจัดการสนามรบ หรือพรมออกไปตากให้แห้ง พรีมรตาจึงอาสาช่วยอีกแรง ดีเลยลูกจะได้เสร็จไวๆ ว่าแล้วเจ้าของบ้านวัย50กว่าก็ลงมือลากโซฟาหลุยขนาดใหญ่ด้วยตัวเองโดยไม่สนใจพ่อบ้านกับคนสวนที่พุ่งตัวจะมาช่วยเหลือ ยกพรมผืนใหญ่ไปตากก่อนนะไตรแล้วก็ค่อยมาช่วยทางนี้ อลิซาเบธสั่งพลางช่วยพรีมรตาเลื่อนโซฟาให้แม่บ้านได้ถูทุกซอกทุกมุม แรงของคนวัยเกินครึ่งร้อยทำเอาพรีมทึ่ง หญิงวัยกลางคนตรงหน้าสามารถขยับโซฟาโดยที่พรีมแทบไม่ได้ออกแรง ไม่ต้องคิดเลยว่าลูกๆของอลิซาเบธจะบ้ากำลังแค่ไหนถ้าแม่ยังขนาดนี้ ใช้เวลาอีกราวชั่วโมงเศษๆสงครามก็ต้องยุติลงเมื่อเหล่านักรบผู้เชี่ยวชาญ ถูกแม่ของนักรบทำรัฐประหารโดยการเทศนากันใหญ่ บุคคลบ้าพลังทั้งห้าอันได้แก่น้อยนา ณัฐดนัย วิกตอเรีย คิริน และสุทธิลักษณ์จึงต้องแยกย้ายไปอาบน้ำและลงมาพร้อมกันที่โต๊ะอาหารในเวลา 8:30 น.พอดิบพอดี ทุกคนนั่งประจำที่เหมือนเมื่อคืนเริ่มลงมือรับประทานอาหารพรีมรตาตักไข่ดาวและไส้กรอกเลือดให้น้อยหน่าซึ่งดูเหมือนจะเสียกำลังไปมากจากการเล่นเมื่อครู่ คนตัวอวบดูดน้ำส้มเย็นเจี๊ยบไปถึง2แก้วลงมือทานอาหารอย่างหิวกระหายไม่ได้นึกถึงความโกรธความงอนที่ตั้งใจไว้แต่แรก ให้ท้องอิ่มค่อยตีนิ่งใหม่ละกัน น้อยหน่าคิดแล้วก็กวาดเอาไส้กรอกเลือดอีก2อันขนมปัง2แผ่นที่พรีมรตาตักมาให้เพิ่มลงกระเพาะน้อยๆจากนั้นก็ดูดนมเย็นของโปรดของตัวเองที่ไม่รู้เหมือนกันว่าพรีมรตารู้ได้อย่างไรว่าน้อยหน่าโปรดปรานจนถึงกับต้องสั่งแม่บ้านให้ชงมาเสิร์ฟเป็นพิเศษให้ ฮันน่าจะไปเริ่มทำงานที่บ้านหนูพรีมอีกวันไหนจ๊ะ วันพรุ่งนี้ค่ะมาม่า น้อยหน่าตอบขณะปากก็ยังเคี้ยวขนมปังตุยตุย แม่จะอยู่ที่นี่ต่ออีกเดือนหนึ่งแต่คิรินจะกลับบ้านไปก่อนยังไงหนูมานอนบ้านนี้เป็นเพื่อนแม่หน่อยสิลูก น้อยหน่าเอ่ยตกลงทันทีไม่อยากกลับไปพักที่อพาร์ตเมนต์แล้วเหมือนกันหากพักคนเดียวที่นั่นพรีมรตาอาจจะเกเรยื้อตนให้นอนที่คอนโดอีกก็เป็นได้อย่างน้อยถ้านอนที่นี่ก็ยังมีแม่บุญธรรมเป็นข้ออ้าง คุณคะ มีแขกมาค่ะ เห็นว่าเป็นพี่สาวคุณพรีม ป้าอาจแม่บ้านแจ้งแก่เจ้าของบ้าน ซึ่งคนในโต๊ะก็ได้ยินไปด้วย น้อยหน่าเห็นพรีมมองสุดที่รัก น้อยหน่าจึงมองตามไป สังหรณ์ใจว่าต้องมีอะไรในกอไผ่สำหรับสุดที่รักและพราวระวี พราวระวีเดินตามแม่บ้านเข้ามาพร้อมกับการเชื้อเชิญ ยกมือไหว้เจ้าของบ้าน ทักทายทุกคนในโต๊ะ อลิซาเบธจึงเชิญให้หญิงสาวผู้มาใหม่ร่วมโต๊ะทานข้าวในทันที แม้ว่าพราวระวีจะบอกว่าดื่มกาแฟมาแล้วก็ตาม น้อยหน่าเห็นถึงความอ่อนเพลียจากสายตาของเจ้านายผู้พี่อย่างชัดเจน ครั้นพราวระวีนั่งลงด้านข้างของสุดที่รัก ร่างสูงก็เกร็งตัวขึ้นเล็กน้อย พร้อมกับหน้าตาตึงเครียด น้อยหน่าหันไปมองเชิงถามกับพรีมรตาที่นั่งอยู่ข้างๆ คล้ายพรีมรตาจะกำลังรอให้น้อยหน่าถามอยู่แล้ว เดี๋ยวพรีมเล่าให้ฟังสองคนในห้องนอน <coughs> น้อยหน่าขนลุกซู่จนต้องกระแอมเรียกสติ เมื่อพรีมรตาจงใจกระซิบลงข้างหู พร้อมกับสัมผัสริมฝีปากลงที่ใบหูของเธออย่างแผ่วเบา อลิซาเบธตัดบทเพื่อให้ทุกคนรับประทานอาหารกันก่อน มีอะไรค่อยคุยกันตอนอิ่มแล้ว คนบนโต๊ะจึงลงมือรับประทานอาหารอย่างอร็ดอร่อย พูดคุยและหัวเราะกันอย่างมีความสุข มีเพียงบทสนทนาจากพาวระวีที่สุดที่รักเมินเฉยไปก็เท่านั้น แต่ก็ไม่มีใครทักท้วงใดๆ เพราะรู้ว่าเป็นเรื่องของคนสองคน ครั้นมื้ออาหารจบลง คนทั้งหมดจึงย้ายมานั่งจิบน้ำมะนาวเพื่อย่อยอาหารที่ห้องโถงต่อ ซึ่งก็เป็นห้องที่จัดการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นพราวระวีก็ไม่รอช้า เริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดของอาลีน่าให้ทุกคนได้ฟัง อย่างที่ทุกคนรู้ อาลีน่าวางแผนทั้งหมดโดยที่ท่านนายพลพ่อของอาลีน่าไม่รู้เรื่องด้วยค่ะ ท่านยังไม่รู้เรื่องที่อาลีน่าเคยคบกับน้องพรีมซะด้วยซ้ำ จบประโยค น้อยหน่าหันไปมองคนที่ตามมานั่งเคียงข้างด้วยสายตาจับผิด เห็นก็เพียงแต่ความเว้าวอนจากสายตาของพรีมรตาส่งมาให้ เชอะ รอไปเถอะ อย่างน้อย7 วันอย่ะ รางอวบคิดในใจยังคงยึดมั่นจากเป้าหมายเดิม อาลีน่ารู้ว่าน้องพีมขอเลิกกับเธอ เพราะว่าจริงจังกับน้อยหน่า ก็เลยวางแผนทั้งหมดเพื่อแก้แค้นคนทั้งสอง ตอนนั้นพราวเองก็ไม่รู้ว่าประวัติของน้อยหน่าเป็นยังไง รู้แค่ว่าเรียนจบชั้นม.6 มีวันหนึ่งพราวออกมาได้ยินน้อยหน่าคุยโทรศัพท์กับคุณอลิซาเบธค่ะ พราวก็เลยจ้างนักสืบให้ไปแอบสืบ พราวระวีเล่าต่อ เมื่อถึงตรงนี้น้อยหน่าก็เอ่ยขึ้นมาก่อน จริงๆน่าจะส่งเอกสารเรียนจบทั้งหมดให้แต่ว่าน้าพินบอกว่าเอาแค่ม.6 ก็พอค่ะ ในตอนนั้นน้อยหน่าแจ้งแล้วว่ามีวุฒิการศึกษาที่สูงกว่าชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสายพินเงียบไปพักหนึ่งแล้วแจ้งว่าเอาเพียงวุฒิม.6 ก็เพียงพอแล้ว ถ้าคุณสงสัย แล้วทำไมพวกคุณไม่ถามตัวน้อยหน่าเอง ณัฐดนัยคาใจเหลือเกินหากถามตรงๆก็คงไม่มีเรื่องยุ่งยากเช่นนี้ คือตอนนั้นทุกอย่างมันซับซ้อนมากค่ะทำให้พราวไม่ไว้ใจกลัวว่าน้อยหน่าจะเข้ามาเพราะหวังผลประโยชน์อะไรจากครอบครัวเราหรือเปล่า เรื่องนี้พราวผิดเองต้องขอโทษจริงๆค่ะ พราวระวียอมรับโดยดุษฎีทว่าน้อยหน่าก็ไม่ได้คิดโทษหรือโกรธใครเรื่องแบบนี้ยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้น จะโทษว่าเป็นความผิดใครไม่ได้หรอกค่ะ ตอนนั้นหน่าเองก็ไม่ได้บอกให้ชัดเจนด้วยละพี่นัท แล้วอาการมันก็ดันมากำเริบอีกเรื่องก็เลยคลาคสัง หากฝ่ายนั้นเลือกที่จะเล่นงานให้น้อยหน่าตายตั้งแต่แรกป่านนี้คงนอนเฝ้ารากมะม่วงไปแล้ว นับว่าอลิน่ายังปลาณีอยู่บ้างที่วางแผนเป็นขั้นเป็นตอน นักสืบที่พราวส่งไปถูกคนของอลิน่าทำร้ายจนปางตายจากนั้นอลิน่าก็ให้คนสวมรอยส่งอีเมลเอกสารเป็นใบทะเบียนสมรสของน้อยหน่ากับคุณคิราให้เรา เพื่อให้เราเข้าใจแค่ว่าน้อยหน่าแต่งงานแล้วพร้อมกับเอกสารเท็จที่เติมแต่งว่าน้อยหน่าเป็นคนของบริษัทคู่แข่งซึ่งตอนนั้นมันกระทบไปถึงงานเปิดตัวชุดที่จีนที่ต้องล่มไปเพราะแบบโดนขโมยจากห้องนอนของพราว เราเองก็เลยสงสัยน้อยหน่าเพราะว่าปิดบังความจริงเรื่องแต่งงานแล้วก็ยังมีโดนขโมยเรื่องแบบอีกที่พราวตัดสายพินออกไปตอนนั้นก็เพราะว่าสายพินทำงานมาก่อนหลายปีแล้วก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเลย พราวระวีเล่าต่อส่วนพรีมรตาก็เอ่ยเสริมในส่วนที่เจอมาสายตาไม่ได้ละไปจากใบหน้าอวบที่มองอยู่เลย ตอนนั้นอาลีน่าส่งคนเอาเอกสารแบบนั้นมาให้พรีมก่อนด้วยค่ะ คนเอามาให้มันบอกว่าเป็นคนของสามีน้อยหน่าบอกให้พรีมเลิกยุ่งกับเมียของเขาตอนนั้นเรื่องก็เลยไปกันใหญ่ หลังจากนั้นอาลีน่าก็ส่งมือถือของน้อยหน่าที่สายพินขโมยมาให้เราค่ะ พร้อมโน้ตที่บอกว่าให้เลิกยุ่งกับเมียของเขาซะเพื่อให้เราเข้าใจผิดน้อยหน่าไปอีก อาลีน่าวางแผนผิดเพราะตอนแรกคิดว่าจะเข้าหาน้องพรีมได้กลายเป็นเข้าหาน้องพรีมไม่ได้ ไม่ว่าจะวางแผนยังไงน้องพรีมก็ไล่อาลีน่าไป อาลีน่าก็เลย ส่งคนอื่นมาแทน แล้ว เจ้านายผู้พี่ผู้ซึ่งพูดเสียงดังและชัดเจนมาตั้งแต่แรกกลับอึกอักแล้วก็เงียบไป สุดท้ายก็เลยเล่าออกมาตามความเป็นจริง สุดท้ายอาลิน่าก็เลยส่งคนอื่นมาแทน แล้ว ให้ผู้หญิงสองคนนั้นอัดคลิปพวกเราเอาไว้แบล็กเมย์ทีหลังค่ะ น้อยหน่าตาค้างเมื่อประโยคสุดท้ายจากปากพาวรวีจบลง คนทั้งหมดต่างก็ตกอยู่ในความเงียบงัน ถ่ายคลิปเพื่อแบล็กเมย์งั้นหรอ คลิป ตอนทำอะไรยะ สมองคิดไปไกลดวงตาน้อยหน่าถลึงใส่คนที่อยู่ข้างๆอย่างพรีมรัตตาอย่างอดไม่ไหว คลิปอะไรคะ วิกตอเรียผู้เก็บความสงสัยไว้ไม่ได้เอ่ยถาม สองพี่น้องถึงกับอ้าปากค้างเพราะไม่รู้จะอธิบายอย่างไรดี สุดท้ายเป็นพรีมรตาที่ยอมบอกความจริงเพราะพราวรวีไม่ได้เอ่ยปากใดๆเพียงแต่สบตากับสุดที่รักเงียบๆคลิป ตอนที่เรามีอะไรกันกับผู้หญิงพวกนั้นค่ะ โอ้ย น้อยหน่าอดใจไม่ไหวทุบกำปั้นลงบนท่อนขาเรียวของพรีมรตาอย่างแรง นัดดนัยถึงกับยกนิ้วให้กับความแสบของน้องสาวซึ่งตัวเขาเองนี่แหละที่สอนมากับมือจะตบหรือหยิกมันเบสิกไปคนบ้านนี้ไม่พอใจอะไรก็ต้องทุบ พรีมผิดไปแล้วค่ะคนดีเราไม่ได้มีอะไรกันเลยนะคะ ก็แค่กอดจูบบ้างจากนั้นพรีมก็รู้สึกผิด พี่พราวก็เลยย้ายมานอนห้องนอนของพรีมด้วยกันเราสองคนไม่ได้ทำอะไรสาวบาร์พวกนั้นเลยค่ะปล่อยให้พวกเขาใช้เวลาอยู่ในห้องของพี่พราวกันสองคนแค่นั้นเอง พรีมกับพี่พราวอ่ะบริสุทธิ์ หุบปากไปเลยค่ะวันนั้นหน่าก็เหมือนจะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะได้ยินเต็มสองหู น้อยหน่าว่าแล้วกำปั้นที่เสริมแรงอวบคูณด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกก็กระแทกลงที่ต้นขาอีกข้างของพรีมรตาแบบต่อเนื่อง โอ้ย นั่นไม่ใช่เสียงพรีมสักหน่อยโอ้ยเจ็บนะน่า